วัสดีครับวันนี้เราจะมาชมไม้พฤกษ์แผ่นใหญ่นะครับอีกต้นหนึ่งที่ใหญ่ใหญ่พอสมควรนะครับมาดูนะอันนี้เพิ่งใสหน้าแล้วก็ขัดผิวเสร็จนะครับอันนี้คือคราบน้ำนี่คือน้ำยากำจัดปลวกกำจัดแมลงนะครับเมื่อเราขัดแล้วเนี่ยก็จะฉีดนะครับอันนี้130เซนติเมตรนะครับเมตร30เซนติเมตรเขาจะมีแผลอยู่2ที่ก็คือหัวท้ายความยาว3เมตร95เซนติเมตรส่วนกว้าง142เซนติเมตรอันนี้เราจะเทเรซินนะครับแต่ถ้าไม่เทก็ได้นะครับลูกค้าบางคนก็อยากจะเอาไว้โชว์เห็นความเป็นธรรมชาติจริงๆของไม้อันนี้เป็นไม้พฤกษ์ไม้พฤกษ์เป็นไม้ที่เนื้อแข็งมีน้ำหนักมากนะครับแผ่นนี้น่าจะประมาณสัก350กิโลนะครับอันนี้กะเอานะใกล้เคียงเท่าที่เคยช่างเคยยกนะครับอันนี้ก็ประมาณ4นิ้วนิดๆนะครับประมาณ11เซนอันนี้ก็คือสายกบนะครับแล้วก็ขัดหยาบขัดละเอียดเรียบร้อยลบมุมเรียบร้อยแผลก็ทำความสะอาดเรียบร้อยทั้งแผลหน้าแผลข้างหลังนะครับข้างล่างก็ขัดเรียบร้อยลบมุมเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปพักไว้รอทำสีรองพื้นอันนี้ก็คือสีของไม้ดิบที่ยังไม่ได้ทำสีอะไรเลยเสร็จแล้วก็ค่อยๆตามดูว่าสวยมากแค่ไหนนะครับไม้พฤกษ์จะเป็นไม้ที่เนื้อแข็งแล้วก็สีเขาจะเข้มนะครับแล้วก็มีลวดลายชัดเจนนะต้นนี้ถือว่าเป็นต้นใหญ่รอบต้นประมาณ480ถ้าจำไม่ผิดนะครับต้นนี้จะใหญ่มากตรงกลางก็จะประมาณ128เซนติเมตรตรงกลางนี้128เซนติเมตรหนักนะครับหนักแข็งแรงใช้จนลืมเขาจะไม่มีรอยแตกร้าวแตกลายงานอะไรก็จะไม่มีนะครับถือว่าเป็นแผ่นไม้ที่แข็งแรงแผ่นหนึ่งแต่ว่าเขาก็จะมีตำหนิที่มีแผลอย่าลืมว่าต่างชาติเนี่ยแผลก็คือเสน่ห์ของไม้อีกอย่างหนึ่งก็จะเห็นความเป็นธรรมชาติที่เป็นของจริงของธรรมชาติจริงๆนะครับโอเคฝากไว้แล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ